เพลี้ยไฟไรแดงในมันสำปะหลัง แมลงหวี่ขาวยาสูบไวรัสดูยังไง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรที่ปลูกแตงโมทั่วประเทศทุกท่าน วันนี้ผมได้สารเกษตรนะครับ ก็จะพาพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับผม ที่มีเนื้อที่เยอะแยะมากมายแล้วมาเจอปัญหาที่ว่า เจอแมลงนะครับ ในอากาศที่ร้อนจัด นะครับ ลมโกกหรือว่าดินสภาพไม่ดีนะครับ ถ้าเจอปัญหานี้พ่อแม่พี่น้องอาจจะมองไปหาตัวเพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยไฟใช่ไหมครับ คือเรามีความเข้าใจแบบนั้นเพลี้ยไฟ แต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นไรแดงเอายาเพลี้ยไฟมาฉีดไปหายไม่ตายนะครับ แล้วก็แมลงหวี่ขาวยาสูบไวรัส มีสองอย่างที่ผมจะบอกนะครับ วันนี้สองเรื่องนะครับว่าควรจะใช้ตัวไหนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ ไปดูคลิปเต็มผมเลยนะครับ ว่าเราจะ